แล้วก็จะมารีวิวรถ Monster ตัวใหม่ครับของค่าย Ducati เป็น All New Shifter ด้วยนะ มี shifter จากโรงงานทั้งขึ้นทั้งลงครับ up down ไฟเลี้ยวเป็นไงยังไม่เคยเห็นเลยอ๋อเป็น
นี่ไง
แอล อี ดี ครับ เฮ้ย เป็นวิ่งด้วยนี่หว่าที่ได้ลองขับ แล้วถ้าใหม่อ่ะเอ้ยตัวใหม่อ่ะ มันจะอยู่ประมาณ สวัสดีครับ พบกับช่อง The_BasE_MoTo อีกนะครับ ครั้งนี้เป็น อี พี ที่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวเราค่อยใส่ทีหลัง แล้วก็จะมารีวิวรถ Monster ตัวใหม่ครับของค่าย Ducati เป็น All New คันนี้เลยนะครับ เพิ่งรับรถมาวันนี้วันแรก ทางบริษัท Ducati เพิ่งปล่อยรถออกมาให้มารีวิวกันเลยครับ ลองดู อย่างแรกเลยน้ำหนัก น้ำหนักของคันนี้ผมลองคร่อมเมื่อกี้เบามาก ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบกว่าโล ค่อนข้างดีเบา แล้วก็ผมว่าตอนนี้ รีวิวที่อะไรดีนะ ครั้งแรกเลยเนี่ย ก็ยังเป็นสูบ L Twin อยู่นะครับ ตามสไตล์ Ducati
เครื่องเท่าไหร่ครับ
เครื่องก็ เก้าร้อย กว่านะ เห็นพี่ขุนบอก พอดียืมรถพี่ขุนมา พี่ขุนแวะมาหาที่ร้าน ประมาณ เก้าร้อย กว่าซีซีครับ ซึ่งซึ่งมากกว่าตัวเก่า เจ็ดร้อย กว่า ที่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ
มี มีระบบอะไรเปลี่ยนไหมครับ
ที่ระบบเปลี่ยนใหม่นะ มีหน้าจอ ดูหน้าจอดีกว่า มีอยากโชว์ เป็นหน้าจอดิจิตอลแล้ว ก็เหมือนตัวใหม่ๆของ Ducati ครับ นี่ตอนแรกออกมาศูนย์โลครับ ตอนนี้วิ่งมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โล แล้วก็คันเร่งไฟฟ้าเบาบิดไม่เมื่อยแล้วครับ อันนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้า ประกับซ้ายขวา ก็เป็นเป็นสวิตช์ปุ่มกดอนาล็อกอยู่ ปั๊มเบรกเป็นแบบกระปุกลอยกระปุกน้ำมันลอยอย่างเงี้ยครับ ถ้าตัวเก่าจะเป็นเหลี่ยมๆได้ไหมครับ ได้ไหมครับตากล้อง วันนี้ผมให้เพื่อนมาถือกล้องให้นะครับปกติถือเอง ลองดูครับ ดูไฟหน้า daylight ครับนี่ แอล อี ดี ทั้งโคม โคตรสวย
ขอไฟเลี้ยวกับไฟผ่าหมากหน่อยครับ
นี่ครับไฟเลี้ยว นี่ เออ ผมลืมบอกนี่ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ โคตรสวยครับ เป็นแบบ dynamic มันจะวิ่งเป็นไฟวิ่งอ่ะ ลองดูไฟพามาครับ นี่ครับ โคตรสวยบอกเลย อย่างแรกที่สัมผัสได้คือน้ำหนักเบา และเออคันนี้มี shifter ด้วยนะ มี shifter จากโรงงานทั้งขึ้นทั้งลงครับ up down แล้วเมื่อกี้ผมลองได้ลองขี่ test ดูแล้วว่า การเข้าเกียร์ shifter มันค่อนข้างเนียนครับ เนียนๆเลยทั้งขึ้นทั้งลงครับทำมาได้ดี แต่ที่ชอบมากคือการ control รถ ง่ายขึ้น
ไฟท้ายเหมือนเดิมไหมครับ
สุดท้ายเป็นแบบใหม่ครับ เป็น all new ทั้งคัน ไฟท้ายเป็นไงเพิ่งเห็นเหมือนกัน เฮ้ยสวยว่ะ อารมณ์แบบ เส้นๆอ่ะไอ้เหี้ยไม่รู้เรียกว่าไงวะ
อ่ะเปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวหน่อย
ไฟเลี้ยวเป็นไงยังไม่เคยเห็นเลยอ๋อเป็น
นี่ไง
แอล อี ดี ครับ เฮ้ยเป็นวิ่งด้วยนี่หว่า
วิ่งออกวิ่งออก
เออเป็นแบบวิ่งออกนี่ เฮ้ยโอเคเลยอะไฟอะ แบบแม่งไม่ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนไฟเลี้ยวก็ได้อะแค่เปลี่ยนเป็นท้ายสั้นอะทุกคน เป็นแบบท้ายสั้นติดทะเบียนก็พอ
ท่อสองใบ
ท่อสองใบออกข้างครับไม่ต้องมันไม่ได้ออกตูดแล้ว แล้วก็หมดปัญหาความร้อนครับถ้าของเดิมอ่ะ มันจะเป็นท่อลอดตรงข้างขามาตรงนี้แต่ all new ตัวใหม่ตัวเนี้ยมาด้านใต้ท้องรถเหมือนรถทั่วไปผมว่าน่าจะตัดปัญหาความร้อนที่ขา ซึ่งตัวเก่ามันร้อนมาก
ที่ชอบบ่นกันนะครับ
ที่จะใช่ที่ชอบบ่นน่องน่องร้อนหมด
ทำไมใส่กางเกงยีนก็มีร้องอะครับ
พองหมด ใช่ครับแต่เมื่อกี้ผมใส่ขาสั้นขี่ทุกคน นี่ครับขาสั้น ขี่แบบนี้เลยในเมือง ไม่ร้อน มันร้อนนิดๆครับเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไป ก็เห็นเนาะ เออท่านั่ง ผมให้ดูท่านั่ง มันไม่ต้องก้มครับ ถ้าตัวเก่ามันจะก้มแบบประมาณนี้นะความรู้สึกผมอะที่ได้ลองขับแล้วถ้าท่าใหม่อะเอ้ยตัวใหม่อะมันจะอยู่ประมาณนี้
คนขับสูงเท่าไหร่ครับ
ฮะ
คนขับสูงเท่าไหร่ครับ
ผมสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าครับ
เต็มขาไหมครับ
เต็มขาครับรถไม่สูงครับ ฐานบอกสูงเท่าไหร่ไม่รู้ครับไปดูเอา ไม่รู้เหมือนกัน รถเพิ่งมา
ยังยังไม่รู้ข้อมูลเยอะ
ข้อมูลไม่รู้ครับแต่รู้แค่น้ำหนัก แล้วก็ราคาราคาประมาณสี่แสนต้นๆ ประมาณนี้ แต่ถ้านั่งขี่สบายกว่าเดิมเยอะครับหลังเราไม่ต้องก้มเยอะหลังเราตรงขึ้นถ้านั่ง ขี่ง่ายครับไม่เมื่อย ลงก่อน ล้อ